สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำพามาเห็นแนวกินแลง มื้อนี้ได้ได้เมนูปลาราดพริกพี่น้อง นะปลากะหนึ่งอยู่พี่น้องเดี๋ยว <laughs> ปลาไปเบิ่งเนี่ยปลาหนึ่งอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่มีซึ้งเลยพี่น้องหนึ่งใส่หวดโตบ่ใหญ่ก็เรียกว่าได้หนึ่งใส่ซึ้ง โตพอดีหวดนี่แหละ ส่วนเนี่ยน้ำราดพี่น้องน้ำพริกราดเฮ็ดเรียบร้อย อันนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเลยพี่น้อง ที่เรียกว่าสิบ่ถ่ายคลิปจ้อยดอกขึ้นไปขึ้นมาผัดสิบ่มีแนวลงนะ บ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดอันนี้ก็สิว่าสู่ฟังพี่น้องส่วนผสมกับ พริกกระเทียมล่ะพี่น้อง ตำแล้วก็ ใส่ น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลอันปี๊บพี่น้องใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผสมข้นเข้ากันแล้วก็ปรุงรสธรรมดา ใส่น้ำปลาใส่ชูรสนี่แหละพี่น้อง นะกับมะนาวใส่นิดนึงพี่น้อง เนี่ยก็มาคนใส่กัน เนี่ย เนี่ยเขาก็เอาปลามาลงนี้พี่น้องเอาปลามาวางไว้นี่ แล้วก็เอาน้ำนี่มาลาดเลยพี่น้อง เอาถ้ากินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องนะกับเมนูกับปลาราดพริกนะปลากะปลาไปตกเบ็ดมาบางแรงกับพี่น้องปลานิลนั่นสองตัวละ <laughs> กับตัวหนึ่งตัวซ้ำๆนิ้วนี่ <laughs> ตัวน้อยๆสุกเรียบร้อยพี่น้องเนี่ย พอดีหล้มหวดกันยังวะ <laughs> เรียบร้อย เอากระจัดดีๆพี่น้องจัดสวยๆนี่ตัวนี้น้อยๆก็เอาเด้อพี่น้องนะ มาพี่น้องมาเนี่ยเขาก็ราดเลยบาดเนี่ย ตักน้ำจิ้มเขาเนี่ยนะราดลงไป ราดน้ำปลาเนี่ยนะ บ่แซ่บกับจังหวะพี่น้องบาทนี่ มามามากินแรงน้ำกัน ปลาราดพริก มามาพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันเอา ดูเขาจักหน่อย <coughs> เอาครับ หนึ่งเต็มหวด อ่าดึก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  อันนี้ก็ใส่พ่องามซื้อเลยพี่น้องบาดกินกับเคี่ยวออกมันเผ็ด <laughs>
เป็นไงเนาะ
โอ้ ครับ ปลาน้องนี่คือสิมีตัวซ้ำนี่นะพี่น้อง แต่ยามใดก็ได้ซ้ำนี่ละเบิดใหญ่ ลองมึงเด้อพี่น้องสูตรนี่ คักนี่นี่ อืม เนี่ยตัวใหญ่ๆมาเห็นจังซี่นี่คัก เดี๋ยวมื้อหน้าที่ไปหาทางห้วยพุงพี่น้องจังตัวใหญ่ เจอหมานคือบ่าวหมดก็ปลาแดก เดี๋ยวนัดไปยักหมดพี่น้อง คือที่เศร้าห่างโน่นที่เราปัน เอาสุดท้ายพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมจนจบนะครับแซ่บคักมานี่กินข้าว ปลานิ่นราดพริกนะปลาหามาเองพร้อมพี่น้องสดๆพร้อมนะ แต่อย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเด้อพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ